รอบนี้เจอเจนเนจี้อยู่ เจอโวลแม่ง บ่อยเหลือเกิน
อ๋อหอปืน เหี้ยอะไรเนี่ย
หมดเป็นบิเคลียร์
ไปไหนกำลังเดือด
ไหน
ได้
อุ้ยร้อยสามสิบเอ็ด ข้างหลัง เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ระวังนะสองตัว สองตัว
เตือนนะ
เทนกูคงเซ็งโดนสองนัด ตาย
กลับไปเอาของได้
โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วขึ้นมา ขึ้นมา มาไหนมา มาเร็ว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  พร้อมแล้วมา ไอ้เหี้ยหมดสบีกูหายไปไหน
มันไปยิงกันเมืองนู้นแล้ว
หมดสบีกูโดนโดไปแล้ว โอ้ย
นี่มันสมดิก
มันเป็น มีเจาะเกาะหรือเปล่า
ผมไม่มีกระสุน
นี่มีจอก่อดิ
ผมมีโทเทม
มันตามมาแล้วเว้ยข้างหลังอะ
ข้างหลังก่อนก็ได้ข้างหลังก่อนข้างหลัง
เข้ามาแต่นี่ยืนอยู่นี่ มาดิเฮีย มา ลุงต่อยมันก่อนนะ ลงมาจะต่อย
เราไปวางโทเทมด้านล่างได้ไหม
มาละ
เอาที่เลย
ไอ้เหี้ย กูโดนต่อยสองรอบแล้ว แตก
ทีเดียวพี่
อย่าอย่าออกอย่าออกอย่าออก ข้างในชาร์จได้ข้างในชาร์จเกาะได้ ผมไม่มีอะไรชาร์จเลย มันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้า เฮ้ยขอขอขอเกาะมั่งดิ
เอาเดี๋ยวพี่นะ
อ่า มาดิเฮีย
เราเป็นเนอร์เราเป็นเนอร์ ลงไปลุมมันไหม
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โดดโดดออกสามอันนี้พร้อมกันอะ เออ ต่อยเขาแพ้อีก เออทีมเรามันโหดกว่าเว้ย ทีมเราของจริงเนี่ย ของความเลย
บางทีก็รำคาญนะไอเสียงภาค
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนอย่างนี้
ผมปิดหมดอะผมอะเอาแล้วปืนกูหายอ๋อลืมไปว่าเล่นหมัด
มันคงจะเซ็งอ่ะไอ้เหี้ย มันพูเขาแต่มึงต่อยก็ตาย
ไปไปไปยังได้
นี่ fair play สุดๆแล้วนั้นเนี่ย
ขนาดเกาะขาวแล้วเนี่ย
เออ
มันโดดเข้ามาเองเหรอเมื่อกี้แล้วกรอบมันม่วงด้วย
เกาะม่วงเยอะลองสองสามตัวสามตัวเลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นอันติเล่นอันติ
ไม่รู้อยู่ไหนบ้าง
ผมเห็นแล้วอยู่มัน หลังคายังคุณ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งพี่
จัดไป
สวย
โอเคข้างล่างนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะคว้างนี่สักหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บมากพี่ มากเลย
เจ็บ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  ขึ้นไปช่วยเลยขึ้นไปช่วยเลย เอาเหี้ยโดดลงมาโดดลงมา เอออยู่มันเอออยู่
ใครชุบวะ
ด้านล่างด้านล่าง
ได้อยู่ได้อยู่
จะตายเลย
หาที่ครบไว้ อาร์มค้างขึ้นไปค้างขึ้นไป ชุบเลยชุบเลยชุบเลยดูให้ดูให้
อืม หลบเก่งนะมึง
ใช้ได้จุกดีฮาเนี่ย
มันเล่นมันตีมัน
อุ้ยเลือดแม่งเก็บมาเจ็ดอันอะ แม่ง
อย่ากลัวตายกลัวตาย
ไป
กู กูตายเหรอพี่
เยอะจัด
กระสุนส้มไปไหนหมดวะ โดน nerf แล้ว
โอ้โอ้
โอ้
ปาด โอ้ชิตโอ้
มันเปิด
โอ้ย เย็ดเป็ดข้างหลัง
แล้วไปไหนดีวะเนี่ย โอ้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 
มาเหมือนลงมาข้างล่างแล้ว
เหี้ย
ชิบหายแล้ว ข้างล่างนะ มันกำลังชุลมุนกันอยู่วะ ระวังข้างบนนะเว้ยอาม
มันข้ามสะพานไปหรือยังอ่ะ
ระวังข้างหลัง
สไนตัวนี้มันจะ ไอ้ตัวทนายมันไม่ยอมลงมา ยาก พี่ปั๊มก่อน
วิงแมนยิง เรียกจีน
เราเราเปลี่ยน location
ไป
ผมวิ่งละ
ผมแบกก่อน
ผมกลับไปที่เมื่อกี้แล้วไปช่วยเพื่อนด้วย
เฮียใกล้กูเลยใกล้ผมมาก
<laughs> ใกล้ผมมาก
เย้ยจุก
รูทของกล่องเมื่อกี้ทันวะ
ตามไหมล่ะ ตาม
เมื่อกี้เรายิงกันบ้านไหนนะ
ตรงสะพาน อ๋อ ตามเหรอพี่
อืม วิ่งมาเช็คเฉยๆ โอ้ มันมาแล้วสามตัวเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมาคุซี่เลย ไอ้ไซไนท์ไอ้ โอ้ เป็นในบ้านเว้ย มันก็โดนเซิร์ฟเอง
มันยิงแล้วมันยิงแล้วไปไปไป
โอ้ยกูหาตั้งนาน กว่าจะเจอ โดเลอร์ สมหน้า
ลองเล่นตีนี้ เฮ้ยผมใบ้ตัวว่ะ
นัดเดียว
ข้างล่าง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เออ
เอ้ยเอ้ยเหลือเหลือตัวนึงเหลือตัว
หายละ
ตัวนี้ตัวนี้
อาร์มอยู่ไหนวะ
น็อกสองแล้วพี่
อยู่หลังอยู่หลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยมันมีออกซิเจนมันมีอีกสองตัวพี่
ตามดิ
เลือดไม่เต็มอ่ะ
จะตายไอ้เหี้ยร้อยเจ็ดสิบ
มันจะเทรดกรอบผม
มา
หลังหลังมาแล้วมาแล้ว เอากรอบผมด้วยพี่ กรอบกรอบผมกรอบผมกรอบผม
มันเหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอ อ่ะฮะ
โอ้ย
ดีแม่ง ตายกันฟรีแล้วมึง
โคตรมัน
You are the Apex Champions.